Uh, starting to open up our economic uh, cooperations with all ASEAN member countries,
สวัสดีครับนักเรียนครับ ในคาบนี้นะ ครับ เราจะเรียนรู้กัน เรื่องของประเทศ ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียง
uh, and of course establish
ใต้
uh, a very
ก็คือประเทศติมอร์เลสเตนะครับ
uh, cordial uh, relationship looking from socio and cultural perspective with each of the ASEAN member countries.
เดี๋ยวไปเรียน รู้กันครับว่าติมอร์เลสเตเนี่ย มีความ น่าสนใจอย่างไร ครับ
คุณผู้ชมคะประเทศติมอร์เลสเตถือเป็นประเทศน้องใหม่ค่ะ มีอายุได้เพียง สิบสี่ ปีเองหลังจากที่ได้รับเอกราชอย่างเต็มรูปแบบในปี สองพันสอง และตอนนี้ติมอร์เลสเตก็กำลังเร่งพัฒนาอย่างเต็มที่นะคะ หนึ่งในเป้าหมายสำคัญเลยก็คือการเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สิบเอ็ด ของอาเซียนค่ะ ด้วยภูมิศาสตร์ที่ติดกับอินโดนีเซียและมีวิถีชีวิตที่คล้ายคลึงกับหลายชาติในอาเซียน ติมอร์เลสเตจึงแสดงเจตจำนง ขอสมัครเป็นสมาชิกลำดับที่ สิบเอ็ด ของสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด โดยคณะทำงานของอาเซียนได้มาประเมินความพร้อมของติมอร์เลสเต เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใน สาม เสาหลัก คือการเมืองและความมั่นคง การพัฒนาเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม
ในช่วงเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจที่เรามีความก้าวหน้าที่เห็นได้ชัด
Remarkable progress
ในแง่ของการสร้างชาติ
state building process.
เรามีสันติภาพและเสถียรภาพ เริ่มที่จะเปิดรับความร่วมมือทางเศรษฐกิจต่างๆ กับชาติสมาชิกอาเซียนทั้งหมด
Member countries,
และสถาปนาความสัมพันธ์ฉันมิตร
a very uh, cordial
ทั้งด้านสังคมวัฒนธรรมกับชาติสมาชิกอาเซียน
with each of the ASEAN member countries.
เพื่อแสดงถึงพันธกิจของติมอร์เลสเตที่มีต่ออาเซียน รัฐบาลติมอร์เลสเตได้เปิดสถานทูตในประเทศสมาชิกอาเซียนทุกชาติ ในขณะที่ชาติอาเซียนเอง อย่างเช่นไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และบรูไน ก็มาเปิดสถานทูตในกรุงดิลีแล้วเช่นเดียวกัน ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้ก็คือการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน เมื่อครั้งที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบห้า ได้มีการเอ่ยถึงติมอร์เลสเตในแถลงการร่วมว่าอาเซียนควรมองถึงความเป็นไปได้ที่จะมีกิจกรรมต่างๆให้ติมอร์เลสเตเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่จะได้ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับติมอร์เลสเตด้วย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของติมอร์เลสเตระบุนะคะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากที่อาเซียนยอมเปิดโอกาสให้ติมอร์เลสเตมากขึ้นเพราะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ติมอร์เลสเตได้เรียนรู้ว่าอาเซียนมีกลไกการทำงานอย่างไร
It, it is
ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ยิ่งติมอร์เลสเตได้เข้าร่วมอาเซียนเร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีสำหรับติมอร์เลสเตในแง่ของการสร้างศักยภาพ และเรียนรู้ว่าอาเซียนทำงานอย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ติมอร์เลสเตสามารถอุทิศสิ่งที่คิดว่าสำคัญให้กับอาเซียนได้ ติมอร์เลสเตเป็นสมาชิกผู้พูดภาษาโปรตุเกสและผู้สังเกตการณ์ของกลุ่มประเทศในแปซิฟิก ติมอร์เลสเตสามารถเป็นตัวเชื่อมอาเซียนเข้ากับกลุ่มเหล่านี้ได้
Countries.
แม้ไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลาไว้ว่าจะต้องเป็นสมาชิกอาเซียนภายในปีใด แต่รัฐบาลติมอร์เลสเตตั้งความหวังไว้ว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในปีนี้ ที่สปป.ลาวเป็นเจ้าภาพ จะมีความคืบหน้ายิ่งขึ้น ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของติมอร์เลสเตก็เคยกล่าวไว้ค่ะ ว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี